ถ่ายไหมหนึ่งสองสาม เออ
เจ้าบ่าวล่ะเจ้าบ่าวล่ะ
ประเพณีสมบูรณ์แบบก็น่าจะเป็น
มื้อนี้มาเบิ่งงานแต่ง <laughs> ตามประเพณีอีสานใต้นะพี่น้องนะ <laughs> เดี๋ยวตามเบิ่งดีๆเบิ่งกันเงาๆเบิ่งบรรยากาศผู้สาวงามๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขันหมากเจ้าบ่าวเฮามาแล้ว <laughs> นะครับเออมาแล้ว เบิ่งหน้าเจ้าบ่าวชัดๆนะพี่น้องนะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทีนี้กล่าวตามนะครับโอกาสะ ขมามิพันเต สัพพัง อปรัตทัง ขมะขเม พันเต กายกรรมสาม
เคลื่อนพ้นเข้าประตูเงินประตูทองนะพี่น้องนะอ่ะก็สิไปพุ่นแหละ เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวสิเปิดล่มนะก้มใส่กันนะ
เจ้าสาว
นะครับก็สิเป็นพิธีเจ้าบ่าว
เออ
เส้นน้อยพูด
สอย
ที่ใส่ทอง
ใส่สอยทองให้เจ้าสาว เจ้าบ่าวก็ยิ้มนะที่หลัง
เออเจ้าเออ ไม่ไม่ยิ้มเลยทำกำเปิงเหมือน
สวยนะครับน่าฮักนะครับ
ไอ้ดี
ไม่ได้ถอนในมือ
มีเงินร้อยหนึ่งก็ให้มีมีเอาบุหรี่ไหมมีไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไร เออเอา
เกาะดีไหมเนี่ยของเกาะดีไหมเนี่ย
เอาเกาะกัน
ทองอ่ะ บีบขอใส่ยัง บีบแล้ว
เอาเอามือเกาะกัน เพื่อนเจ้าบ่าวเข้ามาเอาไล่น้องเนย เอาเนี่ยก็เดินไอ้ ตรงฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะนี่
พาเจ้าบ่าวไปพาขวัญนะ นะครับ
ทำบักเดียงคลังเตโกนแตะนิดนิดพอ อาเหยียบทั้งสองคนเลยจึงเจียนปังอองสัน ไม่ตุเจือนพลังเลยไปเจือนคะเนียนนำลูกไหน ตามตึก
อ่ะพอแล้ว
ไปกันโน้น
ยังมุ้ยนะ
หกหมกประสาอาหารหวานข้าวผลไม้รากไม้หัวหมูเป็ดไก่ วันนี้ลูกหลานได้นำมาบูชาท่านแล้วก็ขอให้ลูกหลานจงอยู่เย็นเป็นสุขเนาะอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองวัฒนามีโชคมีลาภมีเงินมีทอง อยู่เย็นเป็นสุขครบ จับขันก่อนจับยกเลย ยกสามครั้ง สามครั้ง อ่ะทีนี้อ่ะแม่นัดเอ้ยจับตะเลปิโกนโยโตเออจบตุตโลตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม อันริยานั้นตื่นแต่เช้าอย่านอนตื่นสายนะลูกเอ๋ยหุงกับข้าวกับปลาให้ผู้ที่เป็นสา บานโดยจีประตู บานโดยจีประกอบ สจีรา สสบายจีมุนเตรียประเทียน สุปตาจิตรา จุลเจจิปรัชญาสักเบินจินำเก่ามาคงคุณในตลา
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้าก็อ้อยบ้าน
<laughs>
บ้านเจียก็ไม่ได้ยากได้กระหากินร่ำรวยร่ำรวยนะลูก
อ่า
ร่ำรวยร่ำรวยขยันทำเงินก็ได้เงิน
นี่ฮะ งานวิวาห์งานแต่งอีสานใต้นะพี่น้องนี่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะพี่น้อง
เชิญนะครับเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้า ญาติเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
อาจจะเสียงดังแน่
อายมัต เออ ประเพณีสมบูรณ์แบบก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ตามที่คุณพ่อพราหมณ์ได้บอกให้ รำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวสามรอบ จะสมบูรณ์แบบในการประกอบพิธีกรรม พิธีมงคลสมรส
ไม่หอมไม่บ่ทันได้ทายเลย
อ๋อต้นพ่อนี่ใช้คลิปเอาเอาไหมเอาไหมเอาเร็ว
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่นะอีสานพระเจ้ายังเอาถ่ายไปหนึ่งสองสาม เออ
เจ้าบ่าวล่ะเจ้าบ่าวล่ะ
หนึ่งสองสาม เออ
ยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้เอาไหม
ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องแล้วก็สิถือว่าเสร็จพิธีนะพี่น้องงานวิวาห์ที่อีสานใต้บุรีรัมย์นะครับ ปิดท้ายคลิปด้วยการ กินข้าวนะครับหรือว่านี่จะจะจังซี่แหละนะงานแต่งนะครับแต่ที่ จังซี่เลยเบิ้งคุณฮอดแม่ครัว นะครับ นี่ก็สีโซนแม่ครัว กับข้าว <laughs> แกงแซ่บๆ <laughs>